ตัว AOT นะครับก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปเข้าสู่ตัว earning preview ของ AOT นะพอดี ผมได้ดูไล่เรียงในคอมเมนต์นะครับก็มีคำถามนะครับเกี่ยวกับกลุ่มการบินนะครับ มีอยู่สองคำถามนะขอตอบให้ก่อนนะครับ คำถามแรกนะครับ บี เอ กับ เอ เอ วี ที่ราคาลดลงเนี่ยเป็นเพราะว่าราคาน้ำมันหรือว่าภาวะสงครามนะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมันมันต่อเนื่องกันนะครับก็คือ มันเกิดจากตัวภาวะสงครามที่เกิดขึ้นนะครับก็เลยทำให้มีความกังวลว่าตัวราคาน้ำมันเนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าประเด็นนี้เนี่ยเราให้คอมเมนต์เพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าด้วยราคาน้ำมันในปัจจุบันเนี่ยที่ยังทรงตัวอยู่ในระดับต่ำอยู่เรียกว่าต่ำกว่าที่เรา เรียกว่า assumption ที่เราใช้ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยแม้ว่าราคาน้ำมันมันจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมานับถึงแม้ว่าในช่วงสั้นๆอาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเราก็มองว่า คงยังไม่กระทบกับตัวราคาเป้าหมายนะครับแล้วก็แนวโน้มผลการดำเนินงานในปี สองพันยี่สิบห้า ของกลุ่มการบินนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาน้ำมันเนี่ยตัว Jet Fuel เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสี่ เหรียญนะครับ ต่ำกว่าที่เราใช้ assumption เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ เหรียญเนี่ยประมาณ ยี่สิบ เหรียญนะครับก็ถือว่ายังมี room เนี่ยถ้าเกิดมันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ยังมีส่วนต่างค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเราเรายังมองว่าประเด็นนี้เนี่ยก็อาจจะเป็น sentiment ช่วงสั้นๆที่เข้ามากดดันแต่ว่าระยะยาวๆเนี่ยคงไม่ได้กระทบกับตัวผลการดำเนินงานในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับมีการถามว่า AOT กับ เอ เอ วี เนี่ยตัวไหนดีนะครับเราก็มองว่าอาจจะแบ่งเป็นถ้าเกิดเป็นการลงทุนระยะสั้นๆช่วงสามเดือนเนี่ย ก็เหมือนที่เราเคยไกด์ไปนะครับว่าในช่วงสั้นๆปลายปีนี้ถึงต้นปีเนี่ยเรามองว่ากลุ่มสายการบินเนี่ยดูน่าสนใจกว่านะเพราะว่าผลการดำเนินงานก็ยังมีตัว High Season เข้ามาช่วยหนุนนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปคือราคาน้ำมันเนี่ยตอนนี้มันต่ำกว่าที่คาดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็จะเป็น upside ต่อตัวผลการดำเนินงานนะครับก็สำหรับตัว เอ เอ วี เนี่ยเราประเมินราคาเป้าหมายอยู่ที่ สองบาทแปดสิบหก สตางค์นะครับก็ทุก ที่ราคาน้ำมันต่ำกว่าที่เราคาดทุกสองเหรียญเนี่ยตัว Jet Fuel เนี่ยมันจะเป็นบวกต่อตัวกำไรของ AOT เนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นบวกต่อตัวราคาเป้าหมายเนี่ยประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดใครมองภาพยาวๆเนี่ยเราก็มองว่าตัว AOT อาจจะดู เอ่อ AOT เนี่ยอาจจะดูน่าสนใจกว่านะครับ เพราะว่าเรามองในปี สองพันยี่สิบห้า เองเนี่ยกลุ่มสายการบินเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของตัวการแข่งขันเข้ามาแต่ว่า AOT เนี่ยเขายังไงเขาก็เป็นผู้ให้บริการเรียกว่า monopoly สนามบินในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงก็น้อยกว่านะครับแล้วก็ในช่วงปลายปีนี้เองเนี่ยด้วยราคาเป้าหมายที่เราประเมิน หกสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์เนี่ยปัจจุบันค่อนข้างเรียกว่า fully value แล้วเนี่ยแต่ในช่วงของปลายปีนี้มันจะมีหลายโครงการที่มันจะมีความชัดเจนขึ้นนะครับก็อาจจะเป็น upside ต่อตัว AOT อีกทีหนึ่งนะครับก็ดังนั้นเนี่ย AOT เราก็แนะนำเป็น trading buy นะครับ ทีนี้กลับมาที่ตัวผลการดำเนินงานนะครับตัว earning preview ก็สรุปสั้นๆนะครับก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายนะครับก็ตามปกติเนี่ยในช่วง quarter สี่ สองพันยี่สิบสี่ ของเขาเนี่ยคือเดือนกรกฎาคมถึงกันยานะครับมันเป็นช่วง low season นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยก็ไม่ได้แบบมีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับก็คาดการณ์ว่ากำไรเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย ล้านนะครับเติบโตขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year อันนี้ก็ตามปริมาณผู้โดยสารที่ฟื้นตัวนะครับแต่ว่าลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q เช่นเดียวกันอันนี้เป็นผลมาจากตามฤดูกาลครับที่ในช่วงของ quarter สิ้นปีเนี่ยงวดสิ้นปีเนี่ย ตัวบริษัทมักจะมีการนำค่าใช้จ่ายหรือว่าต้นทุนที่หลงเหลือมีการมามาบันทึกใน quarter นี้นะครับก็เป็นตัวกดดันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะภาพเนี่ยถ้าเกิดเรามองไปไตรมาสถัดไปของ AOT คือเดือนตุลาถึงธันวาเนี่ยมันเข้าสู่ช่วง High Season เนี่ยเราคาดการณ์ว่ากำไรของเขาเนี่ยจะกลับมาเรียกว่าเติบโตโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะเบื้องต้นเราประเมินกลมๆเนี่ยใน quarter ในช่วง High Season เนี่ยตุลาถึงธันวาเขาน่าจะมีกำไรเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย ล้านเติบโตขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ เพราะฉะนั้นภาพเนี่ยก็อย่างที่บอกครับสำหรับตัว AOT เองจริงๆถ้าไปดูราคาเป้าหมายที่เราประเมินตอนเนี้ยหกสิบสี่บาทห้าสิบตังค์เนี่ยก็มองว่าราคาหุ้นเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นสะท้อนความคาดหวังการฟื้นตัวของตัวปริมาณผู้โดยสารไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องบอกว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ยมันยังมีหลายโครงการของ AOT นะครับยกตัวอย่างนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการประมูลผู้ให้บริการรายที่สามภาคพื้นที่สุวรรณภูมิเนี่ยจะมีการ ประมูลในช่วงที่เหลือของปีนี้แล้วก็จะได้ตัวผู้ชนะปีนี้ด้วยนะครับหรือว่าการที่จะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมผู้โดยสาร Transit Transfer ผลการศึกษาก็จะแล้วเสร็จในช่วงปีนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยที่เราทำเป็น sensitivity ให้เนี่ยก็คือ AOT เขามีแผนจะขึ้นค่าธรรมเนียมผู้โดยสารนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีผลต่อตัวผลประกอบการแล้วก็ราคาเป้าหมายของเขาอย่างมีนัยสำคัญนะวันนี้เบื้องต้นเราทำ sensitivity ให้เนี่ยว่าถ้ามีการปรับขึ้นทุกห้าสิบบาทเนี่ยก็จะส่งผลบวกต่อตัวกำไรแล้วก็ราคาเป้าหมายที่เราประเมินของ AOT เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะตรงเนี้ยก็ยังเป็น upside ที่ที่รอความชัดเจนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ยังเรียกว่าเดิมนะเราแนะนำ buy นะแต่ว่าตอนนี้ราคาขยับขึ้นมาเข้าใกล้ราคาเป้าหมายที่เราประเมินแล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็น trading buy แทนนะเพราะว่ามันยังมี upside ที่ที่รอความชัดเจนอยู่ในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับ ก็สำหรับ AOT ก็สรุปคร่าวๆประมาณนี้นะครับ